เอาเราไปดูกันนะครับ พอดีน้องเขาเนี่ยกำลังจะได้ เอานกต่อนะครับ มาแล้วนะครับ นกต่อนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมี นกต่อ นี่ครับวิธีการฝึกนกต่อ
เลี้ยงเลี้ยง
นี่ครับวิธีการฝึกนะครับ เขาชื่ออะไรนะครับ
เมฆขลา
เมฆขลานะครับ นกของน้องเขาที่เลี้ยงไว้นะครับ ซึ่งเขาก็จะ ฝึกวิธีการบินนะครับ วิธีการฝึกนะครับ ให้เขาบินกลับหาเจ้าของนะครับ
ตรงไหนนะครับ
นี่นี่ครับมีคนเจอครับ มีคนเจอไปไปไปดูกันไปดูกันไป ตอนนี้เรากำลังค่อยๆย่องไปนะครับ
ดูก่อน <laughs> ใช่ไม่ได้ นี่ยังอยู่ไหมครับพี่ รบกวนถือนกให้หน่อยนะครับ
มา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปถือนกกันนะครับ ทำยังไงบ้าง
อ่ะใช้วิธีนี้ พี่จับอ่ะอย่างอย่างนี้อย่างนี้
นะ
อ่ะอย่างนี้ซ้อนไว้ซ้อนไว้ให้มันให้มันเหยียบบนมือใช่เจ็บหน่อยนะพี่อ่ะกำกำเชือกไว้กำให้แน่นๆ
เดี๋ยวนะ โอเค โอเค นี่นะครับ การล่อเหยื่อนะครับ
ดึงขึ้นแล้วแบมือ อ่าแบงนี้ไว้แบงนี้อ่า ไม่ไม่ไม่คว่ำมือไว้คว่ำมือไว้คว่ำมือไว้
เดี๋ยวนะ
ครับคว่ำไปเลยครับคว่ำไปเลยเดี๋ยวมันขึ้นมาจากใจเอง
โอเค ดูวิธีการจับนะครับ ต้องจับมือครับ นี่นะครับ
ใช้วิธีนี้
ไหน
เทคนิคพี่พี่พี่ทำอย่างนี้เนาะ
ครับ
ให้มันกำแค่นิ้วโป้ง
ครับ
สมมติถ้ามันโดด ถ้ามันโดดพี่ชูพี่ชูมือขึ้นแล้วทำมืออย่างนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
โอเคนะครับ
โอเค มา
Okay. กำเชือกโอเคกำแล้วอ่ะปล่อยมืออ่ะให้มันเหยียบอ่านั่นแหละ
โอเค นี่นะครับ อ้าว เขามาหาตรงนี้นะครับ ไกลๆผมเลยครับตอนนี้ เจอแล้วนะครับนี่นะครับ เขามาหาพวกเขาหรือเปล่าครับตอนนี้ เขาอยู่ใกล้ๆผมเลยครับเนี่ย
หนูลืมเอารัวมาโอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคขอบคุณมาก
โอเคนะครับ เขามาแล้วครับ โอ้โห ตรงหัวผมเลยนะครับตอนนี้ ยิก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 ครับ
ต้องไปเอารัวว่ะ ต้องรัวหนูวิ่งมาหนูลืมเอารัวมาเลยงั้นพี่งั้นพี่หนูฝากดูหน่อยเดี๋ยวหนูไปเอารัว
นี่ครับก็กำลังดู เพื่อนอยู่นะครับ
มาพี่ผมขอขอขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับ โอเค
ที่เหลือเป็น
น้องเขาก็จะ จะเอานกไปแล้วนะครับ
เอาปล่อยปล่อยปล่อยเชือกได้เลยปล่อยเชือกได้เลย
โอเค
โอ้โหมือแดงเลย
นะครับ
ได้คลิปแจ๋วเลยวันนี้
นี่นะครับโอ้โห
พี่ผมไปเอารัวก่อนนะพี่
ครับน้องเขาจะไปเอารัวนะครับ ผมจะซ่อน ตัวอยู่ตรงนี้ครับ วิธีการจับ มีนกหวีดนะครับ ไม่ได้ไปเป่าที่อื่นนะครับเป่าเรียกนกนะครับ
มันอิ่ม
มันอิ่มอยู่ใช่ไหมครับ
อิ่มมาก มา
เห็นเขาบอกว่าไปเอารัว รัวนี่คืออะไรครับ
รัวนี่คือปีกปีกนกที่ไว้สำหรับฝึกนะครับผม
อ๋อ
มา มีเหยื่อ
มีมีเหยื่อนะครับเหยื่อเป็นนะ
มีเหยื่อเหยื่อเป็นๆเลยครับ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนข้างบ้านอ่ะเขามีนกอยู่ ตอนนี้เขาเกาะที่เสาไฟนะครับ นี่ครับ เสียงนกก็ร้องนะครับ เพราะว่าเขา ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เขาใช้เหยื่อล่อนะครับ
ไปจับแล้วเอาไวแล้วยึดแม่
บินบินโฉบนะครับเมื่อกี้
ขอบคุณนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย สัตว์ตรงนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเราเนี่ยจะเป็นหน่วยอนุรักษ์ ในการที่จะมาจับคืนสู่ป่า
เขาเขาบอกเขาบอกอยู่นี่อยู่นี่นู่นวิ่งจากนู่นมาแล้วรองเท้าไม่ต้อง
นะครับ ก็ ก็ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราจะ จับเขาคืนสู่ป่านะครับ เพราะว่าเอ่อพวกพี่ๆนะครับ ทีมงานนี้ก็จะเป็น
ผมเอาหนูจะได้ไม่เสียเวลา
จะเป็นเอ่อ
เฮ้ยนั่น
เป็นจิตอาสานะครับ ในการจับจับนกนะครับ
กูว่ากว่าจะได้มันดีแน่เลย กว่าจะได้กูว่ามัน คนไล่จับเป็นบิวแน่
อ่ะนี่จะดูวิธีการจับนะครับ
อยู่อยู่บริเวณนี้ไว้
นะ ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นนู่นแล้ว
เขาสนใจเหยื่อนะครับ เหยื่อล่อของเรา เขาบินโฉบมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ จับได้หรือเปล่า เอ่อ เมื่อกี้เนี่ยก็คือว่า โดนกรงเล็บของน้องเหยี่ยวนะครับ ที่ที่เริ่มคลิปตั้งแต่แรกนะครับ ก็ก็รู้สึกว่า เล็บเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคมแหลมคมนะครับ แล้วก็ เอ่อ นกเมื่อกี้จะเป็นสัตว์ป่าสงวนไหมน้องของน้องเขา
ไม่ใช่ครับ เป็นเหยี่ยว Harris Hawk ครับ เป็นสัตว์นำเข้าจากต่างประเทศ แต่ตอนนี้เพาะพันธุ์ในไทยได้แล้ว
อืมมีใบอนุญาต
มีใบอนุญาตการซื้อขายหมดเลยครับผม
อ๋อก็คือว่ามีใบอนุญาตการซื้อขาย
ใช่ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเอ่ออนุญาตแล้วก็ไม่ผิดต่อกฎหมายในประเทศไทย
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับเพราะว่าเขาไม่ได้ติดพรบบ้านเราครับ
อ๋อ อ๋อ
อย่างสัตว์ป่าติดพรบบ้านเราก็เป็นแค่สัตว์ในบ้านเราครับ หรือสัตว์อพยพประมาณนี้ครับ
อื ม เป็นสัตว์ป่าที่อันนี้จะเป็นเหยี่ยวที่ ผิดกฎหมายหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ผิดกฎหมายครับ
อืม ตัวนี้ก็จะผิดกฎหมายครับเขาถึง อาจจะเป็นเพราะผิดกฎหมายเขาเลยปล่อยมา หรือว่าหลุดมานะครับแล้วก็น้องเหยี่ยวตัวนี้ก็ก็มาอยู่บริเวณในหมู่บ้านแล้วก็ได้รับแจ้งจาก
ใช่ครับ
ชาวบ้านนะครับว่าให้มาจับนะครับ แต่เหยี่ยวตัวเมื่อกี้ที่อยู่กับน้องเขาเนี่ยเป็นเหยี่ยวที่ถูกกฎหมายนะครับได้ซื้อมามีใบอนุญาตพร้อมนะครับ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับที่ ที่เอ่อ ที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
เหมือนจะเอาอะพี่นัท เอาเอาเอา เอาไปไปไป
ครับผมมาพบกันตอนเช้านะครับเรามาดูเหยี่ยวดำท้องขาวที่เราติดตามตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ยังไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะครับ อันนั้นอ๋อมีแต่นกเขา หาไม่เจอนะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเดินหากันดูดีกว่าครับ ไปดูกัน เจอแมวนะครับ ไม่เจอเหยี่ยว ก็ติดตามน้องเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับไร้วี่แวว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตาม การ์เดิร์น channel และ สั่นกระดิ่ง เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก